หัวอกคนเป็นแม่ไม่คิดว่าน้องวีจิจะพูดคำนี้ หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มศรราม พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องของความติดดิน เป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนาน คุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์ และคุณแม่มยุรีเทพพิทักษ์ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปี แต่ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่องโดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิ ในวัย 2 ขวบ ก็ได้ยกให้เป็นการดูแลอยู่ภายใต้การดูแลของหนุ่มศรรามแต่เพียงผู้เดียว และทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์จะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวแค่ตามความตกลงเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มศรรามนั้นก็ได้ทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี รวมถึงน้องวีจิเองก็ดูเป็นคนสดใสร่าเริงเอามากๆก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนเมื่อทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาแฉอดีตสามีหนุ่มศรรามว่าเลี้ยงลูกไม่ดี พัฒนาการช้า ไม่มีเวลาให้ลูกสาว ปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยง จนอายุ 2 ขวบกว่าแล้ว แต่ลูกสาวก็ยังไม่ยอมพูด แต่ทว่าระยะหลังมาทางด้านหนุ่มศรรามก็มักจะออกมาโพสต์คลิปน้องวีจิที่มีพัฒนาการสดใสร่าเริงตามวัยอีกทั้งทางด้านชาวเน็ตก็แห่เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบว่าเด็กแต่ละคนจะมีพัฒนาการที่แตกต่างกัน ล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกสาวน้องวีจิที่ได้พูดเป็นคำครั้งแรก ซึ่งงานนี้ทำเอาทางด้านหนุ่มศรรามนั้นดีใจสุดๆ เนื่องจากคำแรกที่ลูกสาวพูดก็คือคำว่าป๊าป๊าทำเอายิ้มแก้มปริเลยทีเดียว งานนี้ทางด้านชาวเน็ตเข้ามาแซวกันเพียบว่าอีกไม่นานคุณพ่อได้ฟังลูกสาวพูดไม่ทันแน่นอน เพราะว่าน้องเริ่มพูดได้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com